คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงม
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวทุกคน ทุกคนในครอบครัวจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
อ่านหนังสืออภิธัมมะแล้วผมนี่ตาใสแจ๋ว มองเห็นเป็นคุ้งเป็นแควเป็นช่องเกี่ยวข้องกันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่ามีคำถามเนี่ย จิตก่อนเกิด จิตอะไร และจิตก่อนตายจิตอะไรแค่นี้ผมก็ทะลุแล้ว มองทะลุเลย จิตก่อนเกิดก็คือจุติจิต จุติจิตต้องดับไปก่อนปฏิสนธิจึงเกิดได้นั่นจิตก่อนเกิดก็คือจุติจิต จิตก่อนตายก็คือจุติจิต ถ้าจุติจิตไม่ทำหน้าที่ดับการตายก็เกิดขึ้นไม่ได้ นั่นจิตที่ทำหน้าที่เกิดกับจิตที่ทำหน้าที่ตาย เขาทำกิจทำหน้าที่แล้วเราก็มาพูดว่าเบื้องหลังของการตายเบื้องหลังของการเกิด แล้วผมก็รู้เบื้องหลังของการตายเนี่ย อารมณ์มันปรากฏก่อน จิตมันต้องไปเสพอารมณ์ที่ปรากฏก่อน และอารมณ์ที่ปรากฏก่อนนะมีอายุแค่5 ขณะ เพราะกำลังจิตมันใกล้จะดับมันอ่อน อารมณ์ก็อ่อนจิตก็อ่อน นั่นอารมณ์ที่ปรากฏก่อนตายนั่นแหละมาปรากฏ5 ขณะ จิตก็จะรับอารมณ์ที่ปรากฏก่อนตาย ขณะสุดท้าย จะเหลือไว้1 ขณะ อารมณ์จะเหลือ1 ขณะให้เมื่อจุติดับปุ๊บปฏิสนธิก็จับอารมณ์ที่เหลือ1 ขณะก่อนตายนั่นแหละ ถือปฏิสนธิเกิดในภพใหม่ ฉะนั้นอารมณ์ที่ปรากฏก่อนตายเนี่ยสำคัญมาก ก่อนตายเราจะต้องระมัดระวัง อย่าให้อารมณ์ฝ่ายบาปฝ่ายอกุศลปรากฏ รู้ว่าใครจะตายอย่าไปร้องไห้ให้เขาได้ยินอย่าไปร้องไห้เขาแค่เห็น คุณพ่อผม ท่านจะไปตั้งแต่บ่าย 2 โมง พอดีผมรักษาการแทนเจ้าว่าเจ้าหน้าจังหวัดมาต้องอยู่ต้อนรับเจ้าหน้าจังหวัดกว่าจะท่านจะกลับ ระหว่างเจ้าหน้าจังหวัดนั่งคุยกันคนเดียวคนมาตามเดี๋ยวมาตามโยมท่านแย่แล้วเอาละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาละแย่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ท่านกว่าจะกลับตั้ง5 โมงเย็น พอเจ้าหน้าจังหวัดกลับเราก็ต้องรีบไปที่บ้าน มาที่บ้าน ทุกคนนั่งร้องไห้ พ่อหายใจละลวยละลวยละลวย พูดจาอะไรไม่ได้แล้ว ผมก็บอกเอาใครจะร้องไห้ลงไปข้างล่างเลยนะ อยู่ก็อย่าร้องไห้และอย่าส่งเสียงอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ผมก็จับข้อมือ ไม่มี ฉีดยาที่ข้อมือก็ฉีดไม่เข้าแล้ว ทำไงดีเหลือไอ้ที่มันตุ๊บตุ๊บอยู่ที่คอเนี่ยเอาแล้ววะ ฉีดเส้นโลหิตแดงที่คอเนี่ย อะดรีนาลีนกระตุ้นหัวใจ ฉีดได้ พอฉีดยาไปประเดี๋ยวหนึ่งท่านก็ขยับปาก แสดงว่าคอแห้งผมก็ตัดกูลอนซานสมัยก่อนนะเครื่องดื่มออกมาใหม่ๆเลยกูลอนซาน ตัดหลอดปุ๊บก็ใส่ช้อนหยดใส่ปาก ประเดี๋ยวหนึ่งท่านก็ลืมตา คุย ผมจะไปตั้งแต่บ่าย 2 โมงแล้วคอยท่าน เราก็ต้องรีบละ อ้าวไม่เป็นไรนะขอดอกไม้มาธูปเทียนนะให้โยมบูชาพระรัตนตรัยก่อน ท่านก็บูชาพระรัตนตรัย อ้าวทำกรรมฐานนะโยมนะ สวดตามนะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสวดช้าๆสวดช้าๆแล้วก็ท่านก็สวดตาม จบเดียวท่านก็บอกว่าเหนื่อยตามไม่ไหว อ้าวตามไม่ไหวไม่เป็นไรเอาสองคำ พุทโธ หายใจเข้า พุทหายใจออกโธเราทำตามจังหวะให้ท่าน บัดเดียวเดียว ท่านก็บอกว่าผมจะไปแล้วนะ แม่อยู่ไหน ถามหาแม่ ก้มมา บอก75แน่ จะไปแล้วนะให้แม่ก้มมา บอก75เอาเดี๋ยวพ่อเนี่ยตลกมากๆแม่ก็ค่า ไม่คิดจะซื้อหรอกไอ้75เอาทำกรรมฐานต่อ ลืมตาไม่ดี ท่านให้ ท่านไปหยิบห่อผ้าที่อยู่ในหีบมาให้หน่อย แบงค์บาทเหรียญบาทห่อไว้ แบ่งนะให้น้อง เท่านี้และท่านเอาเท่านี้ บอกพอแล้วจบจบเถอะนะ นะ อาตมาไม่เอาแล้วเดี๋ยวให้น้องหมดเลยท่านก็สาธุ ทำกรรมฐานดีกว่าอย่าห่วงอะไรเลย เทืองอยู่ไหนนะ ว่าเทืองอยู่ไหน เรียกมาสอน ให้เคารพพี่เหมือนพ่อนะ พ่อจะไม่มีแล้วต่อไปนี้เหลือพี่ให้นับถือพี่เหมือนพ่อ สอน เอาไม่ต้องห่วงละนะโยม ทำกรรมฐานต่อ ทำกรรมฐานไปประเดี๋ยว ผมจะไปแล้วนะ สั่งนะผมจะไปแล้วเอาไปไม่เป็นไร ทำกรรมฐาน ต่อประเดี๋ยวเดียวท่านสะอึกกึก สะอึก แล้วก็เงียบ ผมยังไม่หยุดเสียงพุทโธเลย เสียงพุทโธผมยังก้องตลอด ก็ล้วงย่าม กระจายสำลีพาดที่จมูก ถ้าสำลีปลิวแสดงยังหายใจอยู่ เงียบสนิท ไปแล้วไปตอนสะอึก ตอนนั้นที่สะท่านอยู่บนตักผมนะ ท่านนั่งแล้วผมก็โน้มเอามาหนุนตักผม ทำกรรมฐานก็ <laughs> ไป พอไปแล้วก็ แน่ใจได้เราไปแล้ว เอาศีรษะลงจากตัก เอาผ้าคลุม ใจมันหายนะชีวิตเรา พ่อเราไม่มีแล้วมันเกิดความรู้สึกนะ น้ำตามันร่วง เปิดดูหน้าพ่อยิ้มแป้น พ่อไปด้วยอาการยิ้ม นี่ฮะ นะธัมมะ ผมดีใจส่งพ่อเรียบร้อย มาถึงแม่หลายท่านคงรู้ แม่ก็ส่งเรียบร้อยแต่ตอนแม่เสียผมอยู่ที่กรุงเทพ แต่วิธีส่งของท่านเนี่ยผมจะต้องมาเยี่ยมท่านเสมอและก็จัดให้มีการถวายสังฆทานทุกวัน แม่จะต้องเห็นพระได้ยินเสียงพระ นี่คือวิธีการ แม่สิ้นใจผมอยู่ที่กรุงเทพ รีบกลับมาทันที ต้องขอบคุณ นะ รู้สึกว่าหัวใจสำคัญของงานครั้งนั้นก็พิยุทธมโนธรรม เจริญแสงในที่ช่วย จัดการ ไปเอาโลงศพ โลงเย็นที่วัด เอามาใส่ กลับมาเปิดดูหน้าแม่ยิ้มแป้นอีกเหมือนกัน ยิ้ม ฉันก็สบายใจทั้งพ่อทั้งแม่ นี่คือเหตุการณ์เบื้องหลังของการตาย ของแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ อ้าว เล่าให้ฟังซะจนทั้งลืมมรรคมีองค์แปดเป็นยังไง นะใครสงสัยแล้วนะ ใครสงสัยได้แล้วนะ ค่ะ จิตก่อนเกิดจิตอะไร จิตก่อนเกิดก็คือจิตที่ตายเพราะตายปุ๊บต้องเกิดทันที จุติจิตดับปุ๊บปฏิสนธิก็เกิดต่อทันที วิถีจิต มีอะไรเป็นอารมณ์ วิถีที่ดับ เกิดห้าขณะ แต่มีจิตรับวิถีนั้นสี่ขณะเหลืออารมณ์หนึ่งขณะเพราะจิตที่ดับนั้นจะไม่รับอารมณ์ที่เกิดก่อนตาย พอจิตดับอารมณ์เหลือหนึ่งขณะปฏิสนธิก็จับอารมณ์ที่เหลือหนึ่งขณะนั้นเกิดในภพใหม่ทันที ไม่มีระหว่างขั้น ด้วยอำนาจของอนันตรปัจจัยสัมมนันตรปัจจัย มีหลักฐานชี้แจง จิตตรงนี้ดับไปจิตดวงใหม่เกิดขึ้นทันทีไม่มีจิตอะไรระหว่างขั้น เรียกว่าอนันตรปัจจัยแน่นอนคือสัมมนันตรปัจจัย ธัมมะมีไว้เรียน ตัดสินได้ ไม่มีวิญญาณล่องลอยไปไหนอย่างที่เขาสอนกัน หลักคำสอนพระพุทธเจ้ามีไว้ให้เราเรียนศึกษาไว้สวด เหตุปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมนันตรปัจจโย ก่อนจะจิตจะดับอารมณ์เกิดขึ้นก่อน นะ อารมณ์เกิดขึ้นก่อน ก่อนดับ นะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนี่เรียกกันว่า จะ อารมณ์ก่อนตาย อารมณ์ก่อนตายก็มีสองประเภท นั่นก็คือ มรณาสันนวิถี นั่นคืออารมณ์ก่อนในขณะตายก่อนตายก็คือมรณาสันนการ ที่มีลางสังหรณ์เกิดขึ้นก่อน บางทีเราเห็นคนบางคนไม่มีหัว มีแต่ตัวนั่นนะครับ มรณาสันนการเกิด อย่างที่ผมเคยเล่า มันเป็นมรณาสันนการ สามีภรรยาไม่เคยทานข้าวด้วยกันเลยออกไปแต่เช้า ไปทำงาน ภรรยาก็อยู่กับงานสามีก็ทำจะทานข้าวแล้วก็ต้องรีบออก วันนั้นสามีขอให้ภรรยามาทานข้าวพร้อมกันหน่อย ภรรยาก็วันนี้แปลกนะพ่อทำไมต้องมาทานข้าวเอาหน้าขอมื้อเดียวนะ ขอมื้อเดียว และเป็นมื้อสุดท้ายด้วย ไม่ขออีกขอครั้งเดียว อ้าวกินข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จไปทำงานตกเย็นทราบว่าสามีเสียชีวิตแล้ว เห็นไหมเขาพูดเป็นคำอะไรเป็นในๆมื้อเดียวสุดท้ายไม่ขออีกแล้วนั่นนะ อย่างพ่อผมก็เรียกแม่มา ถ้าฉันตายแกจะทำไง แม่ก็บอกฉันตายแกข้าก็เผาแกเลยพูดตลกไง จริงนะ อย่าเปลี่ยนนะ จริงๆโอ้ยดีใจ สั่งให้เผาเลยกลัวจะไปฟัง เป็นภาระ เครื่องกังวล ดีใจอย่าเปลี่ยนใจนะ รุ่งขึ้นอีก 2-3 วัน แม่หุงข้าวเหลืองหมดหม้อ แม่รู้เลยวันนี้พ่อไปแน่ ถ้าหุงข้าวเหลืองหมดหม้อนะนั่นแหละครับ ไม่มีใครขมิ้นไปใส่หรอกครับแต่มันเหลืองเหมือนขมิ้นใส่ นั่นแหละฮะ เป็นมรณาสันการ เย็นวันนั้นพ่อเขาไป อย่างที่เล่าให้ฟัง ดังนั้นชีวิตเบื้องหลังการเกิดชีวิตเบื้องหลังการตาย ควรเรียนเอาไว้ เราก็จะได้รู้ นี่ก็เตือนหลายครั้งแล้วนะ เตือนหลายครั้ง วันนั้นยืนต่อหน้าบุ๋ม จึ๊ก เอ้ยยังอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปต้องบอก เหมือนเตือน พยุงอยู่ใช้ตั้งนาน บุ๋มมันไม่รู้ และก็ไม่ได้บอกใครผิดปกติ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็เหมือนกัน นอนอยู่ โอ้ สั่น เหมือนคนไข้จับสั่น หายใจเร็วมาก ต้องเบรกก็ยังไม่โอนสำนักให้กับมูลนิธิยังไม่จัดการอะไรเลยนะอธิษฐานขอเวลา ถอนให้ใจลึกๆนะจำไว้นะฮะเกิดมีเหตุอะไรเกิดขึ้นปุ๊บนะถอนให้ใจให้ลึกที่สุดแล้วก็ค่อยๆระบายออกสัก3 ครั้ง 5 ครั้ง แล้วก็จะเข้าสู่ปกติ อย่าไปตกใจอะไร มันเป็นเพียงมรณาสันการไม่แน่นอน แต่ถ้าเป็นมรณาสันวิถีนั่นแน่นอน เปลี่ยนอะไรไม่ได้มรณาสันวิถีจะมีอารมณ์อยู่3กรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์กับคตินิมิตอารมณ์ ท่านก็ลงมีมรณาสันวิถีปุ๊บลองหลับตาปุ๊บเห็นไหม นะถ้าลงหลับตาเห็นอะไรต่อมีอะไรแล้วก็นั่นแหละไปแล้ววะ หลับตาเห็นนรกก็ไปนรกหลับตาเห็นเปรตก็ไปเปรตหลับตาเห็นเดรัจฉานก็ไปเดรัจฉาน หลับตาเห็นเทพบุตรเห็นเทพธิดาเห็นราชรถก็ไปสู่สุคติเทวโลก นี่หลับตามยังมืดตื้ออยู่แล้วก็ยังไม่ไปหรอก เอาลองนะยืนบุ๋มหลับตายังไม่เห็นอะไรยังไม่ไป นั่นแหละฮะ วิถีชีวิตเบื้องหลังการตายเบื้องหลังการเกิด และจำไว้เลยถ้ามีอาการอะไรเกิดขึ้นปุ๊บนะวางทั้งหมดอย่าไปคิดอะไรทั้งหมด อนุสติ10ประการหรือกรรมฐานที่เราทำเนี่ย น้อมมาใส่ตนทันที อย่าได้ห่วงสมบัติห่วงลูกห่วงหลานและทั้งหมด ตกลงหลับตาเห็นนะครับ หลับตาเห็นเทวดาเห็น วิมานเห็นเทพบุตรเห็นเทพธิดาแล้วก็เอาละ เหมือนอย่างกับ อุบาสกธรรมิกะอุบาสก ธรรมิกะอุบาสกมีลางสังหรณ์ อยากฟังพระ สวดสติปัฏฐาน ให้ลูกไปนิมนต์ พระมา นิมนต์พระมาได้8 องค์ พระก็ จะโยมจะฟังอะไรฟังสติปัฏฐาน อ้าวพระก็ เริ่มขึ้นสติปัฏฐาน นอนฟังนะอันนั้นอย่าไปเชื่อใครว่านอนฟังอาจจะเป็นงูเหลือมอย่าไปเชื่อใคร ธรรมิกะอุบาสกเนี่ยเป็นตัวอย่าง เจ็บไข้ได้ป่วยอย่าไปทรมานต้องนั่งฟังกลัวจะเป็นเวรเป็นกรรมเป็นบาปอย่า นอนฟังนั่นแหละถูกต้องแล้ว นอนฟัง ในขณะที่นอนฟังก็หลับตา พระพุทธเจ้าตรัสนะ คนที่ถึงเวลาจะไปเนี่ย ลืมตาเห็นปัจจุบันภพ หลับตาเห็นอนาคตภพจำไว้ ถ้าลงลืมตาเห็นน้ำเกลือเห็นสายละโยงละเยงเห็นคนมาเยี่ยมอะ ลืมตาเห็นพอหลับตาปุ๊บ เห็นเทพบุตรเห็นเทพธิดา ทำใจไว้เลยไปแน่ ถ้าลงหลับตาเห็นอนาคต ลืมตาเห็นปัจจุบันนะ ไป เนี่ยเรียนไว้ซะ เรียนไปซะ นั่นมันจะไปแน่นอนลองหลับตาดูลืมตาเห็นปัจจุบันนะ หลับตาเลยเห็นอนาคตนะแน่นอนไปแน่ สั่งเสียมีอะไรสั่งก็สั่งซะ
ถ้ามืดยังไม่ไป ถ้ามืดอยู่ยังไม่ไปนะคะ
เรามีที่เกาะมีที่ยึดเหนี่ยว ท่านทั้งหลาย สร้างที่เกาะสร้างที่ยึดเหนี่ยวไว้ และจะได้ไม่ต้องไปหาใคร พอมันมีอาการผิดปกติไปแน่ปุ๊บเรารีบเกาะที่ยึดเหนี่ยวคือสติของเราให้ได้ นะอันนี้สำคัญมากฝากไว้ เอ๊ะนี่ไม่ได้เรียนธรรมจักรกัปวัตนสูตรเลยนะเนี่ย ไม่มีใครหลับสักคนหนึ่งนะ เนี่ยอัธยาศัยเราอะ ที่รับได้ก็มีที่รับไม่ได้ก็มี ฟังรู้เรื่อง นั่นคือปัญญาเกิด ฟังไม่รู้เรื่องแต่ตั้งใจฟังนั่นคือศรัทธาเกิดสติเกิดแต่ปัญญามันยังไม่เกิด ฟังแล้วมันง่วงมันอยากจะหลับวิบากกรรมเราไม่ดี เพราะเราเคยเกิดเป็นงูเหลือมมา ไม่ต้องรอใครพวกเราหรอก ฟังธัมมะที่ไรมันง่วงจับจิตจับใจแล้วบอกตัวเองนี่เราเคยเกิดเป็นงูเหลือมมาแน่ๆ แค่นี้ก็ตาใสแล้ว เตือนตนด้วยตน อย่ารอให้ใครเตือน เอาละเข้าเรื่องสักทีนะ แปลว่าตอบแล้วนะจิตก่อนเกิดกับจิตก่อนตาย สำหรับเงินที่ถูกหวยเอามาทำบุญได้บุญไหมไม่ตอบพรุ่งนี้ค่อยตอบ เดี๋ยวไม่ได้เรียน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เรียน เพราะจิตมันกำลังผูกพันอยู่กับการที่
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและคุณศักดาเผือดงามกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวทุกคน และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย